สวัสดียามเช้าอีกรอบนึงทุกคน อันนี้พี่นุชก็คือแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี่เองเอ่อ มีเรื่องอยากเมาส์กับ เพื่อนๆนิดนึงคือ เอ่อ เมื่อ เมื่อคืนนะคะก็มี คนหนึ่งนะคะเขาไปเม้นไปเม้นใน YouTube พี่นุชว่า ระวังตุยอย่างเงี้ยพี่นุชก็ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาหมายความถึงอะไรแต่มันเป็นคำที่ไม่ดีอ่ะพี่นุชก็ลบไปพี่นุชก็ลบเม้นไป ทีนี้ เอ่อ เช้าเนี้ยแอดไลน์มาเด้งไลน์มา พี่นุชก็ไม่รู้หรอกว่าว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ คือไลน์อ่ะมันเด้งมาว่าคนเนี้ยแอดไลน์แต่เห็นชื่อแล้วเออเห็นชื่อแล้วว่า คนเนี้ยที่ที่ไปเม้นใน YouTube เมื่อคืนแต่พี่นุชก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะก็แอดไลน์มาเผื่อเขามีอะไรปรึกษาเผื่อเขามีอะไรอยากคุย เขาก็ทักเขาก็ทักเป็นสติกเกอร์แบบ แปลกๆอ่ะมาเออแล้วก็บอกว่า ครีมกันแดดอ่ะ ทาแล้วเป็นคราบเหงื่อออกเป็นคราบมันเยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ พี่นุชก็เลยถามว่าเดี๋ยวนะคะ ซื้อ จากที่ไหนมา แล้วพี่นุชก็โทรกลับไปโทรไลน์กลับไป ไม่รับกดทิ้งไม่รับสายพี่นุชเออ <coughs> เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อน ตอนเช้ายังไม่กินกาแฟแล้วเสียงไม่เข้าที่ <laughs> เหมือนพี่นุชอ้วนขึ้นเนาะ เหมือนหน้าตุยๆหน้าบวมๆเมื่อก่อนจะแบบเออ เหมือนอ้วนออกหน้าตัวไม่ตัวไม่อ้วนนะ ตัวยังเท่าเดิมนะดูดิ ตัวยังเหมือนเดิมนะ แต่แบบ เหมือนหน้าตุยอ่ะเหมือนหน้าตุยหน้าตุย มั่นใจมากกาแฟตัวนี้นะเออพี่รู้ว่ากินแล้วแบบมันขับถ่ายดีขับถ่ายแบบทุกวันน่ะแล้วมันทำให้สุขภาพดี เอออ่ะเอาเอาเอาจะมาเมาส์มอยมาคุยเรื่องกาแฟ เอ่อทีนี้ เขาไม่รับเขากดวางสายแล้วเขาก็บอกมาว่า ก็เนี่ยเหมือนของคุณเลยแล้วก็ส่งรูปมา เนี่ยแบบเดียวกันเหมือนกันเลยแล้วก็บอกว่า ข้างนอกนุชย้ำตลอดทุกคลิปนะ ว่าข้างนอกเนี่ยเหมือนกันเพราะว่าอาจจะสั่งผลิตจากโรงงานเดียวกัน อ่า แต่ยังไงอ่ะสูตรข้างในก็ไม่เหมือนกัน คนละเกรด คนละเจ้า สิ่งที่แจ้ง ให้ทางโรงงานใส่เป็นส่วนผสมนอกจากบัวหิมะนอกจากไข่มุกนอกจากขมิ้นไพลแล้วที่เป็นเป็นส่วนผสมหลักอะนะ มันก็จะมีส่วนผสมอื่นๆ อินกรีเดียนอื่นๆที่แต่ละเจ้าเขาดิวกับโรงงานว่าให้ใส่อะไรอะไรอะไรบ้างลงในสูตรของเขา เข้าใจใช่ไหมคะ คือข้างนอกอะทำเหมือนกันหมดแต่ส่วนผสมข้างในอะ โรงงานเขาจะมีราคาเลยสมมุติว่าส่วนผสมเนี้ยโรงงานเขานำเข้าราคาเท่านี้เท่านี้คุณสั่งให้ใส่ในในปริมาณเท่านี้ คุณก็จะต้องจ่ายตังค์ให้โรงงานเท่านี้เท่านี้อ่ะบางคน บางคนทักมา บอกว่าเนี่ย ไปซื้อที่นู่นที่นี่ราคากระปุกละเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันถูกเกินไปอ่ะจนนุชบอกว่า ต่อให้สั่งผลิตเป็นพันโหลก็ไม่ได้ราคานี้ เออ ก็คืออย่างที่บอกว่าแต่ละเกรด เอ่อแต่ละแต่ละเจ้าแต่ละเจ้ามันก็คือเป็นเกรดเป็นสิ่งที่เจ้าของคนที่ขายเนี่ยอะคนที่ขายเนี่ย เขาสั่งเขาดิวกับโรงงานว่าให้ใส่อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เขากำหนดมาแล้วเออไม่ได้ว่า คือ ถ้าเอาพูดง่ายๆว่าถ้าคุณสะดวกใจยอมรับ ที่จะซื้อกับเจ้าไหนในราคาไหน คุณก็ต้องยอมรับผลจากการที่คุณใช้ให้ได้ แล้วคุณก็ไปเม้ง ไปโวยวายไป ขอบคุณถ้าใช้แล้วดีนะกับคนที่คุณซื้อกับเขา อย่ามาเม้งอย่ามา วุ่นวายถ้าไม่ได้ซื้อกับพี่นุช นะ เพราะว่าพี่นุชพูดตรงๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าหยาบคายมาพี่นุชก็หยาบเหมือนกัน เออ มัน มันไม่ใช่ไง เออ ถ้าว่าซื้อกับพี่นุชเนี่ย พี่นุชแก้ปัญหาให้หมดนะ น้องซื้อไป โอ้ ขนาดน้องซื้อไปนานแล้วนะ น้องเพิ่งทักมาเมื่อวานว่า เออ พี่นุช เออ ใช้แล้วทำไมหน้ามันลอก ก็เลยถามว่า เอ้า หนู หนูซื้อไปตั้งนานแล้วนะ จะเป็น น่าจะสิบกว่าวันแล้วอ่ะ เพิ่งใช้เหรอ น้องก็บอกว่า เออ ใช่พี่นุช หนูเพิ่งจะใช้ เพิ่งจะใช้เมื่อวาน แล้ววันนี้หน้าลอก ก็เลยถามว่า เอ่อ มันมีอาการแบบไหน ส่งรูปมาให้ดู ก็เราก็คุย ก็ปรึกษากัน ก็คุยกันค่อนข้างยาวอ่ะ เออ สรุปนะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้น้องไม่ได้บำรุงผิวอะไรเลย ล้างหน้าอย่างเดียว พูดง่ายๆว่าเปลือยหน้าเลยอ่ะ ทีนี้พอเวลาที่เราเปลือยหน้าใช่ไหม และเราเอ่อ บำรุงเข้าไปอ่ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้การที่เราเปื่อย เปลือยหน้าอย่างที่พี่นุชบอกคือ บางคนเข้าใจผิดก็คือว่าพักหน้า คำว่าพักหน้าเขาไม่ใช้อะไรเลย มันไม่ใช่ เอ่อ การพักหน้านะ การพักหน้าคือการ ล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยน และ ใช้เป็นพวก เอ่อ เขาเรียกอะไร พวกครีมบำรุงเด็ก อ่ะ หรือถ้าไม่ใช้บำรุงเลย ก็ให้ใช้เป็นพวก เอ่อ ออยต่างๆนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิว แต่มันก็จะมัน และสิ่งที่ห้ามใช้เลยเด็ด เอ้ย ไม่ใช่ห้าม ห้ามขาดเลยนะคะ ก็คือว่ากันแดด ยังไงคุณต้องทากันแดด อ่ะ ถ้ากลางคืนก็อาจจะลงเป็นพวก เอ่อ ว่านหางจระเข้ที่ เอ่อ ส่วนผสมเนี่ยเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าถ้าเกิดว่าไปซื้อตามร้านหรือตามอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าให้คิ-ให้ดูว่า เป็น เอ่อ ว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะโลเวล่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ เออ นี่คือการพักหน้าไม่ใช่ พักหน้าแล้วไม่ทาอะไรเลย ไม่ใช้อะไรเลย คือผิวอ่ะมันก็จะพัง ผิวมันก็จะพัง เพราะเราไม่ ไม่ทา ไม่ต้องอะไรอ่ะ คือ ผิว ผิว เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้รับการบำรุงการปกป้องเลยอ่ะ เออ แล้วพอ พอเราใส่บำรุงเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไอผิวส่วนที่ ที่มันตายอ่ะ ไอผิวส่วนที่มันตายมัน พอมันได้รับความชุ่มชื้นใช่ไหม แน่นอนว่ามันก็จะค่อยๆลอกหลุด เป็นเรื่องปกติไม่ได้แพ้ ไม่ได้อะไร เออ เมื่อวานก็คุย คุยกับน้อง คุยกันจนแบบ เออ เข้าใจ น้องก็บอก เออ พี่จริงแหละ คงจะใช่อย่างที่พี่ว่า คือ เอ่อ รู้สึกว่าผิวมันชุ่ม ชุ่มชื้นดีอยู่ เออ ขนาดน้องทาไปแค่วันเดียวนะ อืม นั่นแหละ สรุปประเด็นก็คือว่าพี่นุชจะบอกว่า ข้างนอกเหมือนกัน เอ่อ แพ็กเกจ แพ็กเกจจิ้งเหมือนกันทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรเดียวกัน เน้นย้ำนะ คนละเจ้า คนละที่ ก็คนละสูตร คนละเกรด ถ้าลูกค้าพอใจในราคานี้ของเจ้านี้ ซื้อเขาเลย ใช้ของเขาเลย แต่ถ้ามันมีผลยังไงมา ช่วย feedback กลับไปที่เขา อย่าไป feedback ไปเม้งกับคนที่คุณไม่ได้ใช้กับเขา มันไม่ใช่ ต่อให้เป็นครีมบัวหิมะเหมือนกัน แต่ซื้อคนละที่ก็คนละเจ้านะ พี่นุชเน้นย้ำแบบนี้นะคะ เออ โอเค ไปแล้วกินกาแฟต่อ